หนูมีคำถามว่า หนูมีคำถามว่า หนูกลัวตายจะทำอย่างไรดีคะ
อะไรนะ
หนูกลัวตายจะทำอย่างไรดีคะ
กลัวตายจะทำอย่างไรดี อันนี้ลึกซึ้งอันนี้สำคัญ นะเอาละเดี๋ยวหลวงปู่จะ ตอบก่อนแล้วจะอธิบายให้ฟังว่าคนที่มีอาการรู้สึกกลัวตายนี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเคยอธิบายหลายทีแล้วแต่ใครนึกได้ นะ กลัวตายจะทำอย่างไรนะ ก็ต้องพยายามศึกษาตามที่หลวงปู่อธิบายใครๆพวกเราพี่น้อง ปู่ย่าตายายหรือว่าพี่ป้าน้าอาใครที่รู้หรือแม้แต่สมณะสิกขมาศ นั่นน่ะอาศัย ถามซักไซ้ไล่เรียงไถ่ถามบ่อยๆก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆเพราะแต่ละท่านแต่ละองค์จะมีวิธีอธิบายไปคนละแง่คนละเชิง นะให้เราเข้าใจยิ่งเด็กๆยิ่งเข้าใจอาจจะยากเพราะมันเป็นเรื่องลึกซึ้ง ทำไมมันกลัวตายและมันต้องตายเพราะ คนจริงๆเด็กเขายังจะไม่นึกถึงความตายความเป็นอะไรหรอก แต่เด็กคนที่นึกความถึงความตายแสดงว่าคนนี้มี มีความรู้สึกพิเศษ นะเป็นความ เป็นความรู้สึกของเขาอ่ะ มันพิเศษหรือแม้แต่ผู้ใหญ่นี่แต่คนคุณจะรู้สึกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ อาตมาก็เคยรู้สึก กลัวความตาย ชีวิตชาตินี้แหละมีอยู่กลางโอ้โหกลัวความตาย กลัวความตายเอ๊ะเราจะต้องตายกลัวจะเป็นมะเร็งตาย ต่อมาก็มา เห็นศพเขาหามเขา แห่ศพผ่านหน้าบ้านโอ้โหเห็นศพเราก็จะต้องตายเหมือนอย่างนี้ กลัว แต่วิธีแก้ของอาตมาก็คือรีบไปนอนหลับไม่คิดอะไรหลับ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 มันก็หลับหลับก็ลืมตื่นมาก็หาย มีวิธีแก้งั้น มันยังไม่เป็นปัญญามันยังเป็นปฏิภาณ นะ คนที่รู้สึกกลัวความตายเนี่ย สามัญก็กลัวความตายแต่เขาจะไม่สะดุดตัวเองว่ามันกลัวความตายว่าเอ๊ะมันจะแวบแวบแวบมาอยู่กับตัวเองเรื่อยๆมากลัวความตาย แต่ถ้าพูดว่ากลัว เวลาตาย มันยังไม่ถึงเวลา จะป่วยก็กลัวจะตายหรือว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เออเรากลัวตายไม่อยากจะเข้าไปเราไปได้ตาย มันก็เป็นธรรมดา แต่ถ้ามันรู้สึกไม่มีอะไรเรา มันก็รู้สึกกลัวความตายเนี่ยเป็นเหตุการณ์พิเศษ เป็นเป็นความรู้สึกพิเศษ กลัวความตาย คำตอบที่สูงที่สุดก็คือคุณยังไม่รู้บรรลุธรรม คำตอบที่สูงสุดก็คือคุณยังไม่บรรลุธรรมไม่รู้จักความเกิดความตายซึ่งเป็นธรรมดายังไม่รู้ว่าเป็นธรรมตา เป็นธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติไม่มีอะไรเกิดและไม่มีตาย มีแต่สิ่งไม่เกิดเท่านั้นที่จะไม่ตาย ถ้ามีสิ่งใดเกิด ตายทั้งนั้น นี่เอาภาษามาพูดสภาวะที่จบในตัวของมันเองให้ฟัง นะมันจะคนจะมีปัญญายิ่งเข้าใจว่าอ๋อ เกิดแล้วมีตาย เพราะฉะนั้นคุณจะดีคุณจะชั่ว ตายทั้งนั้น จะดีหรือจะชั่วก็ตายนะ จึงว่าไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปห่วงมันตายแง่แง่ ฟังเข้าใจไหมล่ะเด็กหญิงเพน นะ มันต้องตายแน่ๆเพราะงั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปห่วงมัน เพราะมีเกิดมาเราเป็นตัวตัวร่างกายชีวิตเราต้องตายมันไม่กลัวทำไมก็ต้องตายแต่จะตายยังไงก็เรื่องของวิบาก เพราะฉะนั้นจึงทำอย่างไรเราจะตายโดยที่ เป็นตายอย่างดีๆตายอย่างดีๆใช้คำนี้ก็แล้วกันตายอย่างดีๆตายอย่างดีๆก็คือ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อุปัตวเหตุถึงเวลาตายมันก็ตาย ซึ่งคนที่ตายดีที่สุดก็คือนอน นอนหลับ หลับแล้วก็ไปเลย หายไปอย่างสงบเลยนี่ตายดีที่สุด ตายดีที่สุดนะนอนหลับแล้วก็หายไปเลยจะนอนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ อย่างพระพุทธเจ้าท่านจะตายแต่ว่าเออเราจะนอนแล้วแล้วเราก็จะ ปรินิพพาน ท่านรู้หมดในของท่านแล้วท่านก็ลงนอนแล้วก็ ตายในวาระโอกาสเวลาท่านนั้นท่านนี้ก็มีพระรู้กันหมดคนบอกเออพระสงฆ์พระภิกษุต่างๆก็ล้อมลุมล้อม พระอนุรุทธก็บอกเออเนี่ยตอนนี้ท่านยังไม่ตายตอนนี้ได้ ตามจิตเนี่ยพระอนุรุทธตามจิต ตามจิตพระพุทธเจ้าตอนนี้ท่านดับขันธ์แล้วอะไรเวลานั้นนั้นอะไรเงี้ย นะ นี่คือสิ่งที่ต้องตาย นะ มีพวกเราคนหนึ่งชื่อต้องตาย ยมหน่อยต้องตายอาตมาตั้งให้ ชื่อต้องตาย <laughs> เพราะงั้นอธิบายไปให้ฟังนี่เป็นเป็นไงพอฟังแล้วเป็นไงฟังแล้วพอจะคลายคลายขึ้นไหม อะ คลายขึ้นไหม ไม่ต้องไปกลัวหรอกตายเราทำชีวิตอยู่ของเราเนี่ยเราจะต้องโตเราก็จะต้องอ่า
คลายขึ้น
เราจะโตขึ้นมาแล้วเราก็จะต้องโตขึ้นมา สักวันหนึ่งเนี่ยไม่ต้องกลัวมันต้องตายแต่อายุน้อยอายุมากก็ไม่แน่ไม่ไม่รู้ได้เราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวตายเมื่อใดก็ตายเพราะเข้าใจให้ได้ทำความเข้าใจพิจารณาเออเนาะ คนเราเกิดแล้วต้องตายอะไรเกิดก็ต้องตายเนาะหลวงปู่บอกว่าตายไม่ใช่หลวงปู่เท่านั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัส ผู้รู้ทั้งหลายก็พูด ต้องตายเกิดมาแล้วก็ต้องตาย เพราะงั้นเราไม่ต้องไปกลัว มันเกิดมาแล้วนี่ เรายังไม่มีปรินิพพานเรายังทำปรินิพพานไม่เป็นเราก็ต้องเกิดต้องตายต้องเกิดต้องตายต้องเกิดต้องตายเวียนวนอยู่อย่างเงี้ยนานโอ้เราเกิดมาอย่างเพนก็ตามเกิดมาไม่รู้กี่ชาติกี่ทีกี่ทีแล้วเกิดมาแล้วก็ตายเกิดเกิดมาตายแล้วก็ตายตายเคยตายมาแล้วต้องไม่รู้กี่ร้อยล้านชาติแล้ว แต่จำไม่ได้เท่านั้นเองมันไม่ต้องกลัวมันเพราะเราเธอตายมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยล้านชาติ มันก็ไม่เห็นเป็นไรมันก็ต้องเกิดอยู่นี่แหละ แต่ก็ต้องตายอีกทีนี้เมื่อไปเราศึกษาปฏิบัติธรรมกันนี่หลวงปู่เนี่ยจะรู้ว่าอ๋อเกิดตายเป็นเรื่องธรรมดาทีนี้ก็จะไม่กลัวตายนี่คือคำตอบ ให้รู้จบเลยว่าอ๋อเกิดแล้วต้องตายคนที่รู้อย่างนั้นแล้วก็จะไม่กลัวตาย นี่คือคำตอบ ต้องศึกษาธรรมะกับหลวงปู่ไปนี่แหละ อ่า
เข้าใจนะน้องเพน
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่า